เพราะเหตุนั้นอย่าไปเถียงกันเด้อ คันผู้ใดผูกก็พุทโธอยู่ก็เอาอันนั้นแหละ อันนั้นแล้วดีแล้ว คันผู้ใดเบิ่งแต่ลมหายใจก็แล้ว ใจก็ผูกอยู่ได้ ก็เอาแต่ลม ถ้าไปเปิดตำราพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าบ่บอกให้ว่าจังไดจะคว่ำดอก ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนลูกศิษย์ปึก ปึกหลาย เพิ่นก็เลยให้เว้าซอยแน่ ให้ว่ายบน้อพองน้อ ให้ว่าพุทโธนำ คือทหารบ้านนอก บ่ฮู้จักฮอดซ้ายฮอดขวา ขวาหันเลี้ยวไปซ้าย ซ้ายหันเลี้ยวไปขวา เจ้านายฉลาด กูบอกขวาหันมึงมองมาทางแขนผ้าแดงๆนี่เหรอ ว่าซั่น เขาเอาผ้าแดงมัดทั้งแขนขวา ผ้าขาวมัดแขนซ้าย ถ้าซ้ายหันมึงไปทางขาวนะ ซ้ายหันแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้าย ทาง ทางผ้าขาวๆ ขวาหันแล้วก็เลี้ยวมาทางผ้าแดง มันปึกโพดนั่น ความจริงในศาสนานี้ท่านให้ดูแต่ลมหายใจเข้าใจออกไม่ได้ว่าอะไร แต่เฮามันปึก ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าให้ว่าพุทโธนำเด้อ ให้ว่ายุบหนอพองหนอเด้อ เพิ่นอยากให้เฮาเข้าใจ